บุญนั้นแล ย่อมเป็นของเขา เขาพาบุญนั้นไป และบุญนั้นย่อมติดตามเขาไปเหมือนเงาตามตัว อุตราวิมาน สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ KORAPI ได้นำเคล็ดลับสร้างบุญเสริมบารมี คน10ประเภท คนแบบไหนที่เทวดาจะเมตตารักใคร่ ชอบช่วยเหลือและรักษาคุ้มครอง นำมามอบให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคยค่ะ คนดีนั้นคือมนุษย์ที่ประกอบด้วยความดี มีศีล มีความกตัญญู ดังปรากฏในหนังสือพุทธมงคลอานิสงส์หน้าที่ 67 โดยหลวงพ่อชุมพล พลปัญโย ใจความตอนหนึ่งได้กล่าวว่า ครั้งหนึ่ง สมเด็จพระอมรินทราธิราชเจ้า ได้เสด็จออกจากวิมานไปสู่สวนอุทยาน แล้วจึงยกพระหัตถ์ขึ้นนมัสการทิศทั้ง10ทิศ ครั้งนั้น พระมาตลีเทพบุตรจึงทูลถามพระองค์ว่า ทรงนมัสการทิศทั้ง10นั้นด้วยเหตุผลอย่างไรเล่า ครั้งนั้นสมเด็จพระอมรินทราธิราชจึงตรัสบอกแก่พระมาตลีว่า ดูก่อน มาตลี เรานมัสการซึ่งคน10จำพวก นั่นก็คือ 1. คนที่มีการรักษาศีล5 ศีล8อยู่เป็นนิจ ผู้ที่รักษาศีลอยู่เสมอนั้น จะเป็นผู้ที่เจริญด้วยโภคทรัพย์ มีความไม่ประมาทเป็นเหตุ จะเข้าสู่บริษัทหรือสมาคมใดๆก็ตาม ย่อมเป็นผู้ที่องอาจไม่เก้อเขินเข้าไป เป็นผู้ไม่หลงตาย และเมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ซึ่งคำว่าศีล นั้นคือการสำรวมกายวาจาใจ ให้เรียบร้อยดี ไม่มีโทษ ได้แก่ ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่ลักขโมย ฉ้อฉล หรือคดโกง ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดปด และไม่ดื่มสุราเมรัย หรือสิ่งเสพติดมึนเมาให้โทษ อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท บุคคลประเภทที่สอง คือคนที่มีศรัทธาทำบุญตักบาตร ถวายปัจจัยสี่ แก่ท่านผู้มีศีลมีธรรม การทำบุญตักบาตรนั้น ถือเป็นการต่อบุญต่อลาภให้แก่ตนเอง ถือเป็นการเสริมทานบารมีโดยตรง และเป็นการสร้างทางแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย และความคล่องตัวในโลก ยิ่งทำทุกวัน กุศลก็ยิ่งส่งผลอย่างต่อเนื่อง จนสามารถหลีกพ้นความยากจนได้อย่างถาวร อีกทั้งทำให้ใจของเรายึดมั่นในการทำความดี มีใจเป็นกุศล บุคคลประเภทที่ 3 เป็นคนที่มีความเคารพ กตัญญู บำรุงดูแล บิดามารดา ความกตัญญูนั้น ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ ขณะที่พ่อแม่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ก็ให้ตัวเรานั้น ดูแลเลี้ยงดู คอยช่วยเหลือกิจการงานของท่าน เลี้ยงดูท่านเมื่อยามท่านแก่ชรา ดูแลปฏิบัติอาหารการกินให้เป็นอย่างดี ให้ความสะดวกสบาย สร้างความสุข สร้างรอยยิ้มให้กับท่าน ขณะที่ท่านล่วงลับจากไปแล้ว ให้จัดพิธีให้ท่าน หมั่นทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ท่านอย่างสม่ำเสมอ ด้วยอานิสงส์เหล่านี้จะทำให้ท่านเป็นคนที่แคล้วคลาดจากภัยอันตรายต่างๆ มีแต่ความเจริญก้าวหน้าในชีวิต เป็นคนมีเหตุมีผล มีความอดทนต่อสิ่งต่างๆ ถ้ามีลูก ลูกท่านก็จะเป็นคนดี และเทพเทวดาคุ้มครองปกปักรักษา บุคคลประเภทที่ 4 คนที่รักษาความสุจริตทั้ง 3 คือกายสุจริต วจีสุจริต และใจสุจริต หรือที่เรารู้จักกันดี คือคิดดี ทำดี พูดดี การทำดีคือการทำสิ่งที่ดีงามถูกต้อง ประพฤติชอบด้วยกาย ละเว้นการบีบคั้นเบียดเบียน มีเมตตากรุณา ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ไม่แย่งชิงลักขโมย หรือเอารัดเอาเปรียบใคร ไม่ข่มเหงจิตใจของใคร การพูดดีคือเป็นความสุจริตทางวาจา ประพฤติชอบด้วยวาจา ละเว้นการพูดเท็จ โกหกหลอกลวง การกล่าวคำสัตย์ ไม่จงใจพูดให้ผิดจากความเป็นจริง เพราะเห็นแก่ประโยชน์ใดๆ ไม่พูดส่อเสียด ยุยง สร้างความแตกแยก การคิดดี เป็นความสุจริตทางใจ ประพฤติชอบด้วยใจ ไม่ละโมบ ไม่เพ่งเล็งคิดหาทางเอาแต่จะได้ คิดให้เสียสละ ทำใจให้เผื่อแผ่กว้างขวาง ไม่คิดมุ่งร้ายเบียดเบียน มีความเห็นถูกต้อง เป็นสัมมาทิฏฐิ บุคคลประเภทที่ 5 คนที่เข้าถึงไตรสรณคม คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นที่เคารพบูชา ในทางพระพุทธศาสนา ให้เรานับถือพระไตรสรณคม เป็นที่พึ่งที่ระลึกถึงนะคะ ส่วนในทางโลกให้เราถือบิดามารดา ปู่ย่าตายายผู้มีพระคุณอื่นๆเป็นที่พึ่ง เป็นบุคคลที่ควรกราบไหว้บูชา และควรตอบแทน เช่นเดียวกัน คนที่มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเวลาใดก็ตาม ครูบาอาจารย์ท่านได้กล่าวไว้ว่า ชนเหล่านั้นจักไม่ไปเกิดในอบายภูมิทั้งสี่ คือนรก เปรต อสุรกาย และสัตว์เดรัจฉาน เมื่อตายจากอัตภาพแห่งมนุษย์ไปแล้ว ก็จะไปเกิดในหมู่เทพยดาทั้งหลาย อีกทั้งความแคล้วคลาดจากภัยทั้งหลาย อันเกิดจากความเดือดเนื้อร้อนใจ ก็จะไม่บังเกิดขึ้นเลย บุคคลประเภทที่ 6 คนที่ได้ทำกุศลแล้ว อุทิศแผ่ให้เทวดาและเปรตทั้งหลาย การแผ่เมตตา ก็คือการตั้งจิตปรารถนาดี อยากให้ผู้อื่นมีแต่ความสุข ผู้ที่ให้นั้นย่อมหลับอย่างเป็นสุข ตื่นก็เป็นสุข ไม่ฝันร้าย เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ไม่ต้องภัยจากไฟ ยาพิษ หรือสัตราวุธ อีกทั้งเข้าถึงสมาธิง่าย มีสีหน้าผ่องใส ผิวพรรณผุดผ่อง บุคคลประเภทที่ 7 เป็นคนที่มีความเคารพแก่อุปัชฌาย์อาจารย์ ผู้เฒ่าผู้แก่ และผู้ที่มีศีลธรรม ด้วยอานิสงส์นี้จะทำให้ท่านเป็นผู้ที่มีแต่ความเจริญก้าวหน้าในชีวิต มีกิริยามารยาทสุภาพอ่อนโยน เป็นที่รักใคร่ น่านับถือ มีจิตใจผ่องใส มีสติปัญญา ทำให้ท่านเกิดกำลังใจ และมีอานุภาพอย่างมหาศาล เพราะสิ่งเหล่านี้จะคุ้มครองป้องกันท่าน ให้พ้นจากอุปสรรคใดๆ และภัยพานต่างๆได้ การบูชานั้นคือการยกย่องเชิดชูเลื่อมใส ด้วยความบริสุทธิ์ใจ จริงใจไม่เสแสร้งแกล้งทำ และแสดงอาการเคารพนับถือ ด้วยกายวาจาใจ ทั้งต่อหน้าและลับหลังค่ะ บุคคลประเภทที่ 8 คนที่มีความอนุเคราะห์แก่บุตรภรรยา คณาญาติด้วยความเมตตากรุณา และสุดท้าย บุคคลประเภทที่ 9 คือหญิงที่มีความเคารพสามีอยู่ทุกทิวาราตรีมิได้ประมาท ดังพุทธโอวาทว่า ภรรยาผู้เป็นทิศเบื้องหลัง อันสามีบำรุงด้วยสถานห้าเหล่านี้แล้ว ย่อมอนุเคราะห์สามีด้วยสถานห้า 1. จัดการงานดี คือไม่เป็นคนเกียจคร้าน ตื่นก่อนนอนทีหลังอยู่เสมอ 2. สงเคราะห์ญาติพี่น้องของสามี ดูแลพ่อแม่ของสามี และหมู่ญาติญาติ 3. ไม่ประพฤตินอกใจสามี ดำรงตนอยู่ในศีลห้า 4. รักษาทรัพย์สมบัติที่สามีหามาให้ ไม่นำไปใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย ทำให้ครอบครัวมั่นคง ร่ำรวยทรัพย์สิน และรวยด้วยบุญบารมี 5. เป็นคนขยัน ไม่เกียจคร้านในกิจการงานทุกอย่าง ทำให้สามีทั้งรักและเกรงใจ ซึ่งคนทั้ง10จำพวกนี้นะคะ ถือว่ามีบุญมาก หรือถ้าหากผู้ใดได้ทำแล้ว ก็จะมีแต่ความสุขความเจริญ ให้บังเกิดแก่ตนและบังเกิดแก่ผู้อื่นด้วย เพราะฉะนั้นเราจึงได้มีความเคารพนมัสการแก่บุคคลเหล่านั้น เมื่อพระมาตลีได้ฟังท้าวโกสีตรัสดังนี้ ก็มีความเกษมสันหรรษา จึงได้ออกวาจาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นใหญ่กว่าเทพยดาทั้งปวง พระองค์มีความเคารพในบุคคลจำพวกใด ข้าพเจ้าก็มีความเคารพในบุคคลจำพวกนั้น และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เทพยดาทั้งหลายก็พากันอวยชัยให้พร แก่คนทั้ง10จำพวกมาจนตราบทุกวันนี้ จากเรื่องดังกล่าวนะคะจะเห็นว่าบุคคลที่คิดดีทำดีพูดดี มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง เป็นคนที่มีศีล มีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ย่อมต้องได้รับการสรรเสริญจากเหล่าท่านเทวดา และเทวดาทั้งหลายก็พร้อมที่จะคอยช่วยเหลือ ปกปักรักษาคุ้มครอง หากเกิดเพศภัยอันตรายใดๆ หรือเกิดทุกข์ยากอย่างไร ท่านก็จะมาช่วยคุ้มครองปกป้อง ให้ท่านรอดพ้นจากอุปสรรคและปัญหานั้นๆ ฉะนั้นเราควรหมั่นทำความดี สร้างกุศล วันละเล็กวันละน้อย สะสมไปทีละนิด เริ่มจากการกตัญญูต่อพ่อแม่ ช่วยเหลือผู้อื่น รักษาศีล ทำบุญตักบาตร ซึ่งต้องทำเป็นประจำจนเป็นนิสัย แล้วสิ่งเหล่านี้จะเป็นเกราะป้องกันภัยจากสิ่งไม่ดีทั้งปวง เพราะสิ่งเหล่านี้นะคะ ไม่ใช่แต่เทวดาเท่านั้นที่รักใคร่เมตตา แม้แต่มนุษย์ ผีสางนางไม้ ท่านก็เอ็นดูเมตตารักใคร่ และดูแลคุ้มครองปกป้อง และชีวิตของท่านทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ก็จะพบเจอแต่ความดีงาม และความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นค่ะ ขอขอบคุณหนังสือพุทธมงคลอานิสงส์หน้าที่ 67 โดยหลวงพ่อชุมพล พลปัญโย เรียบเรียงโดย KORAPI ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือสาระความรู้ดีๆ ที่ KORAPI นำมามอบให้ทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะคะ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วย หากชื่นชอบและถูกใจเนื้อหาสาระของเรา ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่จะได้รับข้อมูลข่าวสารดีๆก่อนใคร และเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ